เซียวจ้าน-หวังอี้ป๋อ ติด Top สิบ คนดังเอเชียที่มีเสน่ห์ที่สุดปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เว็บไซต์ K-pop King Choice ได้ประกาศร้อยอันดับคนดังเอเชียที่มีเสน่ห์ที่สุดปี สองพันยี่สิบสอง one hundred Most Attractive Asian Celeb สองพันยี่สิบสอง โดยซุปตาตัวท็อปของแดนมังกรอย่างเซียวจ้าน ความฮอตไม่เคยแผ่ว คว้าอันดับ สาม ด้วยคะแนนโหวตทั้งหมด สองแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยหกสิบสาม คะแนนส่วนทางด้านหวังอี้ป๋อ ด้วยผลงานการแสดงและทักษะการเต้นที่ยอดเยี่ยมของเขา ยังคงเป็นเหตุผลที่แฟนๆหลงใหลเขามาก ทำให้หวังอี้ป๋อติดอยู่ในอันดับต้นๆคนดังที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจแฟนๆอยู่อันดับที่ เจ็ด ด้วยคะแนนโหวต เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยหก คะแนนนอกจากนี้ยังมีหนุ่มไทยเชื้อสายจีนอย่างวิน เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร นักแสดงดาวรุ่ง หนุ่มหล่อความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร จากรั้วธรรมศาสตร์อินเตอร์ ด้วยใบหน้าที่น่ารักสดใสแล้ว เรื่องการเรียนของเขาคนนี้ก็เรียกว่าไม่ธรรมดาอีกด้วยนะคะ ด้วยผลงานที่โด่งดัง ทำให้เป็นที่รู้จักของแฟนคลับทั่วโลก อย่างผลงานซีรีส์เรื่อง เพราะเราคู่กัน Together the Series และ เอฟ โฟร์ Thailand Boy Over Flowers ทำให้ติดอันดับ หก ด้วยผลโหวต หนึ่งแสนสามพันสองร้อยยี่สิบแปด คะแนน เรียกได้ว่าอนาคตบนเส้นทางบันเทิงสดใสรุ่งโรจน์แน่นอนเลยนะคะ ส่วนอันดับหนึ่งนั้นต้องยกให้กับหนุ่มจิน บี ที เอส หรือคิมซอกจิน นักร้องนักแต่งเพลงชาวเกาหลีใต้ พี่ใหญ่ของวง บี ที เอส เขาได้พิสูจน์ความนิยมอย่างมากของเขา ด้วยการสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากแฟนๆทั่วโลก ชนะคะแนนโหวตทั้งหมด แปดแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คะแนน ถือว่าเป็นคะแนนนำโด่งอันดับอื่นๆไปเลยนะคะ และนี่จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะพิสูจน์ความสำเร็จของเขา ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ